สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแหมวันนี้เรามาดึกซะหน่อยนะครับผมเพราะว่าเราจะมาคุยกับนักประดิษฐ์ท่านหนึ่งครับซึ่งวันนี้ท่านอยู่กับเราด้วยท่านคือดร.ไร้สาระครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
ท่านดร.
ผม ด็อกเตอร์ครับร้อยตำรวจเอกด็อกเตอร์นายแพทย์ศาสตราจารย์ร้าย สาระครับ
ตำแหน่งท่านเยอะมากเลยนะครับเนี่ย
ครับเรียนมันเยอะครับ
วันนี้สิ่งประดิษฐ์ที่ท่านอยากมาเผยแพร่ให้ คนทั่วโลกรู้จักมีอะไรบ้างครับ
ก็มีหลายอย่างครับคือจริงๆแล้วผมอยากจะบอก
ครับผม เป็นลมชักป่ะครับเนี่ย ผมไม่หรือว่าเป็น character ของด็อกเตอร์ครับ
ผมงี้ตั้งเด็กแล้วครับ
ฮะ
ผมมีสิ่งประดิษฐ์หลายอย่างที่ผมจะมานำเสนอให้กับ คนปัจจุบันได้รู้อันตัวแรกเลยแล้วกัน
ดูเหมือนกระติกน้ำทั่วไปเนี่ยฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
มันเป็นกระติกน้ำครับผมที่สามารถทำให้ อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในกระติกเนี้ยมีอุณหภูมิที่เย็นตลอดเวลาคือจริงๆแล้วต้องบอกกันว่าสำหรับพวกนักเดินป่า
ครับ
หรือว่าใครที่ชอบเดินทางไปอยู่ในป่า
ป่าเหนือไหมฮะ
ป่าเหนือเมืองนาดอกไม้บานก็ได้ลมฝนช่วยพัดผ่านฟ้ามองแดงไม้
อ๋อแลกกันฮะ
คือ จริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่ากระติกใบนี้นะฮะ
ครับ
ต้องใช้ในอุณหภูมิที่เย็นเท่านั้น อาทิเช่นเกาหลีช่วงเดือนธันวา
เอาไปนี้ไปนะฮะ
ฮะก็ต้องมันจะหนาวหรือไม่ก็
ไปเกาหลีเอานี่ไปมันจะผ่านตอหม้อเขาเนี่ย
ตมครับผม
อ๋อครับ
ตมมันเป็นที่ตกเบ็ดของคนทั่วไป
อ๋อโทษทีครับผม ผมไม่เคยไปพูดผิดโทษทีครับ
นะฮะ คือผมอยากจะบอกว่ากระติกไอ้เครื่อง ตัวนี้เนี่ย
ครับ
ใช้สำหรับอุณหภูมิเย็นเท่านั้น
ที่เย็นเนี่ย แต่ผมฟังท่านดร.พูดมาคือถ้าเราเอากระติกนี้ไปตามที่หนาวๆยังไงน้ำในกระติกหรือใส่อะไรไปมันก็ต้องเย็นอยู่ดีครับมัน
นี่แหละฮะ หลายคนถามว่าเอ๊ะถ้าอุณห
ไม่ต้องหลายคนแล้วครับนี่แหละไอ้ผมนี่แหละครับผมนี่แหละครับอยากถาม
หลายคนถามว่าถ้าสมมติว่าในบรรยากาศที่เราร้อนใช้ได้ไหม
นะอันนี้ดร.พูดดี
ผมคิดแผนสองไว้แล้วคนเรามันต้องมีทางเข้าและทางออก
แล้วทำไงครับ ฮะ
นะผมประดิษฐ์ นี่ปลั๊ก
ครับ
<laughs> ถ้าไปที่ร้อนปุ๊บเสียบปลั๊กปุ๊บอุณหภูมิข้างในนี่จะเย็นทันที
เหมือนตู้เย็นนะฮะ
ไม่เหมือนนี่ครับ
มันเกือบจะสนใจแต่ว่าผมยังติดนิดเดียวฮะมีอย่างอื่นไหม
มีครับมีครับมีครับนี่ครับผม
อ๋อ
พัดลม
ครับ
แรงลม พัดลมใบอันนี้นะครับผมอยากจะบอกว่า
กี่ใบพัดครับน่ะ
เป็นพัดลม3ใบพัดนะฮะที่ผมประดิษฐ์ขึ้นมานะครับแล้วคิดค้นขึ้นมาเป็นพัดลมที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าก็ได้
ครับ แล้วยังไงครับ
แต่มันจะ ทำงานได้
ต้องไปที่ไหนฮะ
มีประสิทธิภาพและดีคือสถานที่ที่นั้นต้องมีลมพัดแรงๆ
อ๋อไอ้ตัวนี้ไม่เกี่ยวอะไรเลย
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
คือไปตั้งพอลมพัดปุ๊บไอ้นั้นหมุน
ตัวนี้ทำงาน
ให้ความเย็น
ใช่
เหรอ นี่คือดรเรียกอันนี้ว่าสิ่งประดิษฐ์เหรอครับผม
ผมสิ่งประดิษฐ์นี้มาคุณ
มันเกือบจะน่าสนใจแต่ว่ามีอีกไหมฮะมีอันที่แบบ จุดสุดยอดนะฮะ
เอางี้ อยากจะขอ
ไฟฉาย
sound effect สักนิดนึง ไฟฉายโซลาร์เซลล์
อันนี้เคยได้ยิน
อันนี้ผมไม่เคยคุณผมมั่นใจว่าคุณไม่เคยเห็นที่ไหนใช้ได้ในเฉพาะเวลากลางวันเท่านั้น
ถ้ากลางคืน
กลางคืนใช้ไม่ได้อ้าวคุณปัญญาอ่อนไปเลยเฮ้ย
ทำไมครับ
กลางคืนมีแดดเหรอวะ
ไม่มีกลางคืนทำแล้วกลางคืนจะมีแดดได้ไงล่ะครับ
ก็ใช่ไงถ้ากลางคืนไม่มีแดดมันใช้ไม่ได้
ครับผม
แต่ว่าอันนี้ไฟฉายโซลาร์เซลล์มันใช้ได้เฉพาะกลางวันแต่ถ้ากลางคืนเนี่ยผมมีแผนสำรองคือผมมีถ่าน A4
A4 คือกระดาษ
เฮ้ยคุณไม่เคยเห็นถ่าน A4 มาแล้ว
ถ่าน A4
ถ่าน A4
กี่ก้อน
2 ก้อน
อ๋อถ้า A4 ใช้2ก้อนถ้า A2 ใช้4ก้อน
ใช้8
ใช้8ก้อนอ๋อเหรอฮะ
A4 2 ก้อนอ่ะ
ถ้า A2
8 ก้อนไง
โอ้ใช่
8 2 16นะ4 4 2 8
8คูณ8
8คูณ8 12
ใช่เหรอ
ใช่ดิผมด็อกเตอร์คุณถามใครเนี่ย
8 8 12เหรอ โอเคครับ สรุปมันคือ
ไฟฉายโซลาร์เซลล์อันนี้ผมจดลิขสิทธิ์แล้วคุณไม่มีทาง
จดด้วยนะฮะ
นะฮะ จดแล้วเรียบร้อย
โอ้ใครก็บ้ามันจดนะเนี่ย
3 สิ่งที่ผมประดิษฐ์ขึ้นมา
ครับผม
ผมจดเรียบร้อยหมดแล้ว
อ่ะก็วันนี้ต้องขอขอบคุณด็อกเตอร์ต้องบอกว่ายังไงก็ขอให้สิ่งประดิษฐ์ ของท่านด็อกเตอร์ที่เขาไม่รู้จะทำมาเพื่อทำไม เป็นที่รู้จัก
ออกรายการไงครับออกรายการ
ครับอย่างกว้างขวางแล้วก็ยังไงก็ฝากท่านด็อกเตอร์ด้วยนะครับว่ายังไงถ้าเป็นไปได้ อย่าคิดอีก
เฮ้ยคนไทยอะครับจริงๆแล้วถ้าไม่หยุดคิดไม่แพ้ชาติใดในโลก
ครับผม ฮะเห็นโลกจะมีทำอะไรอีกนะฮะ
ผมจะ ปลูกไม้เพื่อเผาถ่าน
อ๋อ
<laughs> คุณคิดไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้เป็นเตาแก๊สหมดแล้ว
อะไรนะครับผมคิดไม่ได้เหรอฮะ
เดี๋ยวนี้เป็นเตาแก๊สหมดแล้ว
ผมไม่อยากคิดครับ
แล้วถ่านที่ดีที่สุด
ก็คือถ่านจากไม้
กงกลาง
ไม้กงสุลได้ไหมฮะ
กงเฮ้ยคุณตลกอะไรกับผมเนี่ย ไม่ได้
อ้าว วันนี้ต้องขอบคุณท่านดร.มากเพราะว่าตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว
ไม่เป็นไรครับยินดี ฮะ
ยังไงก็ฝากไว้ด้วย
ครับ
นะครับขอบคุณท่านดร.มากๆไว้โอกาสหน้าคงได้เชิญท่านมาออกอีกถ้าเราเห็นสมควร
ยินดีครับยินดีผมยินดีตลอดเวลาเดี๋ยวผมถ้ามีผมมีอะไรใหม่ๆแล้วผมนำเสนอมาดีกว่า
เราไม่รู้ว่า วันนี้ขอบคุณมากครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ